โรงเรียนบ้านหนองไฮตั้งอยู่ที่หมู่ 6 บ้านหนองไฮน้อย ตำบลหนองข่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ อยู่ในกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนนาประแซงหนองข่าโนนงาม ปัจจุบันโรงเรียนบ้านหนองไฮมีผู้อำนวยการคือ นางสาวนวลละอองลอยลม รองผู้อำนวยการคือ นางสาวรุ่งหทัยรัตน์วันทาพงศ์มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 22 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 459 คน โรงเรียนบ้านหนองไฮจัดเป็นสถานศึกษาขนาดกลาง รายงานผลการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตในลักษณะการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โรงเรียนบ้านหนองไฮอำเภอปทุมราชวงศา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ การดำเนินงานเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต โรงเรียนบ้านหนองไฮจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการเข้ากับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาเป็นหลัก มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นหลัก จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการวัดผลและประเมินผลที่หลากหลายตามสภาพจริง การขับเคลื่อนการดำเนินงานเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการอบรมพัฒนาเกี่ยวกับหลักสูตรเพศวิถี เพื่อนำมาปรับปรุง กระบวนการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการนำนักเรียนเข้ารับการอบรม การป้องกันและการแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ร่วมกับเทศบาลตำบลหนองข่า พร้อมทั้งขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกระดับชั้น มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% วิธีการกระบวนการดำเนินงานสู่คุณภาพผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อชี้แจงแนวปฏิบัติในการดำเนินงานเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการเข้ากับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาเป็นหลัก มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นหลัก จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการวัดผลและประเมินผลที่หลากหลายตามสภาพจริง มีการนิเทศภายในกำกับติดตาม การจัดการเรียนการสอน และสะท้อนผลผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มีการสร้างเครือข่ายประสานงานเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองไฮน้อย เทศบาลตำบลหนองข่า โรงพยาบาลอำเภอปทุมราชวงศา สถานีตำรวจภูธรอำเภอปทุมราชวงศา เป็นต้น ผลการดำเนินงานเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ผลที่เกิดขึ้นกับครู ครูมีการพัฒนาตนเองในด้านความรู้ เกิดการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนที่เป็น Active Learning ส่งผลให้การจัดการเรียนการสอนมีความน่าสนใจและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนได้รับความรู้ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถปรับตัวเข้ากับสังคม อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข นำไปสู่การศึกษา เรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพได้ แนวทางในการพัฒนาต่อยอดและความต้องการการสนับสนุน จัดทำสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย จัดการอบรมเรื่องเพศวิถีและทักษะชีวิตให้กับนักเรียนในโรงเรียนทุกระดับชั้น ขอรับการสนับสนุนงบประมาณสำหรับการจัดอบรมและกิจกรรมให้ความรู้แก่นักเรียน เกี่ยวกับเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต